สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับปิงปองวิริยะริยกุลจากบริษัท Sony Thai ครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนไปเล่นกับโหมด High Frame Rate นะครับหรือว่า HFR ในกล้อง RX Series ของ Sony นะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ โหมด HFR นะครับหรือว่า High Frame Rate เนี่ยก็เป็นโหมดวิดีโอโหมดหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในกล้อง Sony RX แทบจะทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น RX 0 นะครับ RX 10 หรือว่า RX 100 ก็จะมีโหมด HFR นะครับตัว HFR นี้นะครับหรือว่า High Frame Rate อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดหนึ่งที่เราไว้ถ่ายวิดีโอนะครับแต่ว่าการถ่ายวิดีโอจากโหมด HFR นี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับโหมดวิดีโอปกติอยู่พอสมควรเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับหากเราต้องการนำวิดีโอไปทำการ slow motion นะครับเราก็จะต้องตั้งค่า frame rate นะครับในการถ่ายวิดีโอเนี่ยให้สูงๆไว้นะครับอย่างเช่น 100p นะครับหรือว่า 120p นะครับก็จะเป็น frame rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อที่เราจะสามารถนำวิดีโอไปทำการ slow motion ต่อได้ในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับแต่ว่าเจ้าโหมด HFR นี้นะครับก็จะเป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้วิดีโอ slow motion ตั้งแต่เราถ่ายเสร็จเลยนะครับก็ทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ โดยคุณภาพของวิดีโอที่ถ่ายด้วยโหมด HFR นี้นะครับก็จะออกมาเป็น Full HD นะครับแล้วก็วิดีโอตัวนี้เนี่ยก็จะถูกตัดเสียงออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราสามารถที่จะใส่ Sound Effect ต่างๆนะครับทำให้ตัววิดีโอ Slow Motion นี้เนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้นะครับสำหรับตัวโหมด HFR นี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเวลาที่เราต้องการจะถ่ายเน้นหรือว่าทำให้วัตถุใดๆเนี่ยดูน่าสนใจขึ้นมานะครับบางครั้งเวลาที่เราถ่ายมันด้วยความเร็วปกติของมันนะครับก็อาจจะทำให้มันดูไม่น่าสนใจนะครับดูแบบดูปกติครับผม แต่ถ้าเราต้องการเน้นวัตถุนั้นเป็นพิเศษนะครับเราก็จะใช้โหมด HFR ถ่ายมันนะครับเพื่อให้เป็นวิดีโอ slow motion ออกมาทำให้วิดีโอเนี่ยดูอลังการขึ้นมาแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับการตั้งค่าในโหมด HFR นะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูกันได้เลยครับ
ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการตั้งค่านะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การตั้งค่าต่างๆนะครับของฟังก์ชัน HFR นะครับพอเราตั้งแล้วเนี่ยมันส่งผลยังไงกันบ้างนะครับผมขั้นแรกเนี่ยขอให้ทุกคนนะครับปรับโหมดกล้องไปที่โหมด HFR ก่อนเลยนะครับบนตัวกล้องครับผม กดเข้าไปที่เมนูนะครับพอเข้ามาที่เมนูแล้วเนี่ย ก็เลื่อนไปแถบเมนูหน้าที่2นะครับหรือกล้อง 2 นั่นเองนะครับ เราก็จะเจอกับฟังก์ชันที่มีชื่อว่า High Frame Rate Setting นะครับ ฟังก์ชัน High Frame Rate Setting อันนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเจอกับเมนูย่อยนะครับสำหรับการตั้งค่าฟังก์ชัน High Frame Rate นะครับผมมาดูกันที่อันแรกนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของ Record Setting นะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก 50 เฟรมกับ 25 เฟรมนะครับผม อันนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเวลาที่เรา เลือกอัดออกมาแล้วนะครับ มันจะยืดออกมาเป็น 25 เฟรมหรือยืดออกมาเป็น 50 เฟรมนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น 50 เฟรมนะครับ ก็จะมีความ slow ที่ค่อนข้างน้อยกว่า นะครับผม แต่ถ้าเราอยากได้ slow เยอะๆนะครับ เราก็ตั้ง 25 เฟรมนะครับผม อันนี้คือแล้วแต่การนำไปใช้งานด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้งานตัดต่อหรือว่างานวิดีโอทั่วไปนะครับผม ถ้าเราใช้ไทม์ไลน์ที่ 24 หรือ 25 เฟรม per sec อยู่แล้วนะครับ เราก็ตั้งที่ 25p ก็ได้นะครับ มาดูที่ frame rate ครับผม ตัวต่อมาคือ frame rate frame rate อันนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ 250 เฟรม per sec นะครับผม 500 เฟรม per sec นะครับ กับ 1000 เฟรม per sec นะครับผม อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ 250 เฟรม per sec เนี่ย พอเรายืดออกมา เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ 25p ใช่ไหมครับ พอผมเลือก 250 เฟรมนะครับ มันจะขึ้นมาบอกว่าอันนี้เป็นการ slow 10 เท่านะครับผม ถ้าผมเลือกที่ 500 เฟรม per sec นะครับ ก็จะเป็นการ slow 20 เท่าเลย และถ้าผมเลือกที่ 1000 เฟรม per sec ก็จะเป็นการ slow motion 40 เท่านะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับพอเราเลือกไปใช้จำนวนเฟรมที่มากขึ้นนะครับคุณภาพไฟล์ของวิดีโอที่เราเอามาใช้นะครับ ก็จะ drop ไปตามจำนวนเฟรมที่เพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราต้องการนำวิดีโอ slow motion อันนี้นะครับไปใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าต้องการให้แบบดู ว้าวดูแบบโอ้โหอลังการก็อาจจะเลือก1,000เฟรมก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในที่ที่มีแสงค่อนข้างเพียงพอนะครับ การใช้งานในที่แสงน้อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ เพราะจะมีเรื่องสัญญาณรบกวน noise ต่างๆ เข้ามาปนได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น priority setting นะครับก็คือให้ลำดับความสำคัญตัววิดีโอ slow motion อันนี้นะครับ กดเข้ามาดูนะครับ เราจะเจอ quality priority นะครับก็คือให้ความสำคัญกับคุณภาพของวิดีโอก่อนนะครับ กับอีกอันหนึงก็จะเป็น shoot time priority นะครับก็คืออันนี้เนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เวลาในการถ่ายก่อนนะครับ หมายความว่าถ้าเราเลือกเป็น quality นะครับ เวลาที่เราบันทึกเนี่ยก็อาจจะได้ค่อนข้างสั้นนะครับ ถ้าเราเลือกแบบ Shoot Time Priority นะครับก็จะบันทึกได้นานขึ้นนะครับแต่ว่า Quality หรือว่าคุณภาพของวิดีโอ Slow Motion ตัวนี้นะครับก็จะถูกลดทอนลงไปนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Record Timing นะครับหมายความว่าตัวนี้นะครับเราจะเริ่มบันทึกวิดีโอตอนไหนนะครับโดยปกตินะครับก็จะอยู่ที่ Start Trigger ใช่ไหมครับหมายความว่าเริ่มบันทึกหลังจากที่เรากดปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็น End Trigger นะครับหมายความว่าตัวนี้นะครับกล้องก็จะบันทึกวิดีโอล่วงหน้าไว้ก่อนจำนวนหนึ่งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเรากดปุ่มบันทึกวิดีโอนะครับก็จะเป็นการสั่งหยุดการบันทึกนะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายก็จะเป็น End Trigger Half นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะหลักการทำงานนะครับก็เหมือนกับ End Trigger เลยแต่ว่าความยาวของวิดีโอที่บันทึกนะครับก็จะน้อยกว่าตัว End Trigger เนี่ยครึ่งหนึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการประมวลผลน้อยกว่าแต่ว่าก็อาจจะมีจังหวะบางจังหวะนะครับที่ กล้องตัดวิดีโอออกให้เราไปบางส่วนนะครับทำให้ถ้าเรากะจังหวะไม่ดีเนี่ยก็อาจจะพลาดเฟรมสำคัญไปได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้
พอเรามาอยู่ในหน้าของการถ่าย High Frame Rate นะครับ เราจะต้องทำการกดปุ่ม Center นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่โหมดการถ่าย High Frame Rate นะครับ ซึ่งพอเรากดปุ่มตรงกลางหรือ Center Button แล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถปรับค่าตั้งกล้องต่างๆ ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยก็จะทำการล็อกค่าต่างๆนะครับ เพื่อที่เตรียมพร้อมสำหรับการถ่าย High Frame Rate ถ้าเราต้องการที่จะปรับค่าตั้งกล้องใด ๆ เพิ่มเติมนะครับ เราต้องกด Center Button อีกทีนะครับ ปุ่มตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ unlock มันเพื่อที่เราจะสามารถปรับค่าตั้งกล้องต่างๆได้ นะครับ
โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง วิดีโอที่ผมได้เตรียมมาให้ทุกท่านได้ดูว่า มันมีวัตถุที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเราดูเผินๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ แต่พอเราเอามาจัดเอามาทำ slow motion ง่ายๆนะครับ ก็ทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองไปชมกันได้เลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอที่มาแนะนำการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานโหมด HFR ของกล้อง RX Series นะครับผมเป็นยังไงครับดูจบแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ไอเดียเพิ่มเติมเพื่อไปถ่ายวิดีโอให้สนุกมากยิ่งขึ้นยังไงก็ลองเอาโหมด HFR ไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็เอาวิดีโอมาอวดกันได้นะครับโหมดนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถแก้เบื่อในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับจากการถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Sony และหากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับการใช้งานกล้อง Sony ในการถ่ายวิดีโอและการถ่ายภาพของท่านนะครับยังไงผมก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Channel Sony Thai ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากทางทีมงานนะครับผมถ้าหากว่าท่านสนใจซื้อสินค้า Sony นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ Sony Store Online ในลิงก์ด้านล่างนี้นะครับก็จะมีสินค้าต่างๆให้ท่านเลือกชมมากมายนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับ EP นี้ก็จะลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ